ทุกท่านครับผม นี่กับผมกับที่นี่เคล็ดลับดีๆนะครับการอัดเสียงมาแนะนำอาจารย์มือพิณมือใหม่ที่กำลังอัดกำลังอัดเล่นเสียงสั่งแล้วได้ลงเพจลงเฟซเอาไปหลอกเวลานะครับเนาะ <laughs> กาคันอัดเสียงดีออกมาม่วนน่ะ ผู้ฟังเขาก็ฟังให้ครับอันเสียงบ่ดีเขาเจ้าก็บ่ฟังเขาเจ้าก็สิรำคาญนะครับที่แน่ๆครับ <laughs> เมียจม <laughs> ถ้าการเขามีอุปกรณ์นี่เมียบ่จมครับเพราะเขาบ่ได้ยินได้ยินแต่เจ้าของผู้เดียว อุปกรณ์ไม่ยังไรครับพี่น้องมีสามอย่างสี่อย่างนะครับ หนึ่งสายแจ็ค สองหัว โอ้หัวหนึ่งมันจะมี ขางหนึ่งมีสองทางครับขางหนึ่งมีสองหัวนั่นนี่ แล้วก็มีมิกมีโทรศัพท์ ไอลิงนี่แหละครับ อันดับแรกครับมิกตัวหนึ่งนี่เขาก็ บ่เกินพันพี่น้อง เสียบ นี่ นี่ สองหัว ฝั่งหนึ่งมีสองหัวฝั่งหนึ่งมีหัวเดียวอันนี้ก็เสียบดากไอลิงปั๊บเนี่ย ไอลิงเสียบดากโทรศัพท์ ปั๊บเนี่ย ต้องมีต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องได้พี่น้อง เครื่องหนึ่งเขาก็ส่งสัญญาณบลูทูธเขาในในมิก บาดนี้เขาก็ฟังเสียงทางหูฟังนี่ ส่วนพิณ สายพิณเสียบนี้ใส่ละ ใส่ละ สายพิณนี่แจ็คพิณนี่ แจ็คพิณนี่เสียบนี้ อืม เขาก็เล่นไปเขาก็ฟังเสียงในหูฟัง อะไรคอยได้แห้งเขาก็ปรับเอาครับพี่น้องมีแค่นี้ครับพี่น้อง เขาก็เล่นพิณไปเขาก็ ฟังเสียงในในหูฟังเอา บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์มาพินที่เคารพรักทุกท่านครับผม อ่ามื้อนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีนะครับ การอัดเสียงพิณมาแนะนำให้อาจารย์มือพิณมือใหม่ที่กำลังอัดกำลังหัด เล่นพิณที่กำลัง อยากเล่นพิณสร้างรายได้ในเพจในเฟซนะครับเนาะผมก็ไม่เคล็ดลับดีมาแนะนำครับ นี่คืออุปกรณ์อัดเสียงที่ผมเด่นลงเฟซลงเพจคู่มือนะครับเฮียงหลายพี่น้องมีแต่นี้ครับ อ่าอันแจ็ค สองสองทางครับ สายเดียวแต่ว่าขาหนึงจะมีสองทางครับ เสียบนี้ เสียบนี้ แล้วก็มีไอลิงครับ เสียบไอลิง ปั๊บ อันนี้เป็นแบบยังเป็นสูตรโบราณนะครับ แบบเก่าแบบดั้งเดิมนะครับ ไอลิงก็เสียบดากโทรศัพท์ ปั๊บคราวนี้ที่สำคัญนะครับก็ต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องเครื่องหนึ่งไว้ส่งสัญญาณบลูทูธเข้าในมิก สัญญาณเศร้าเศร้าดนตรี บานี้เขาก็ หูฟัง เสียบ ฟังในหูฟังเขานี่ ฟังเขาอยากควายแห้งแล้วก็ปรับเอาบานี้พิณ พิณเขาก็เสียบนี้ อันนี้แจ็คพิณครับ เสียบนี้ สลับพวกนี้เอฟเฟกต์นะครับเนี่ย เขาก็เอาพิณนี่แจ็คพิณนี่ไปเสียบเอฟเฟกต์ มานี่ก็เอาเอฟเฟกต์มาเข้า mix คือเก่าครับ เนี่ย เดี๋ยวก็ได้คอยได้แห้งเขาก็ปรับปรับสัญญาณเอาครับผม เขาก็ฟัง ฟังในหูฟัง ฟังแล้วเขาก็ ปรับเอามักควายบางแห้งปรับเอามักถุงมักแหลมปรับเอา นี่แหละครับที่ผมอัดคู่มือคู่มือกะ มีแค่นี้ครับผมยังหลายครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีนะครับเรื่องกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์มือพิณ เพิ่นกำลังอยากอัดอยากหัดเล่นนะครับยังบ่ฮู้วิธีอัดเสียงแนวใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเพิ่นจะได้มีวิธีรู้จักวิธีอัดเสียงลงเพจลงเฟซสร้างรายได้แล้วก็เป็นการเผยแพร่ความรู้ไปในตัวนะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ